เฮ้ย ทำไมบินไม่ขึ้นวะ
คุณบิว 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 คุณบิวเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ช่วยช่วยนักบินด้วยค่ะ
ไปแล้วครับ
ช่วยนักบินด้วยค่ะ
ไปก่อนครับคุณบิวไปก่อน ค่อยๆนะครับ ระวังนะครับ
เดี๋ยวครับ ช่วยผมด้วย
ฝันไปสิแก ไปครับคุณบิวเฮลิคอปเตอร์จะระเบิดแล้วไปครับ
ช่วยผมด้วย ช่วยด้วย
คุณบิว
เรารอดแล้วค่ะ แต่ว่าคนขับนั้นคงไม่รอด ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่มาช่วยฉันไว้ได้ทัน
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้ว คุณพ่อคุณบิวอะ มีบุญคุณกับผมมาก ไม่ใช่ว่าแค่ส่งผมเรียนนะครับ ยังให้งานผมทำด้วย แล้ววันนี้ มันถึงวันที่ผมต้องตอบแทนท่านแล้วครับ
ฮัลโหล บิวได้ไปหาเธอหรือเปล่า อ๋อ เปล่า ไม่มีอะไรอ่ะ ฉันเห็นบิวสนิทกับเธอ ก็เลยนึกว่าไปหาเธอ โอเคจ้ะ แค่นี้นะจ๊ะ เขาไปไหนของเขาเนี่ย
ขณะนี้เกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด แต่ผู้โดยสารในเฮลิคอปเตอร์ไม่น่าจะรอด
นี่ บิวอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นเหรอ
นายจะมาให้ฉันแอบดูคุณแม่ทำไมเนี่ย ฉันจะเข้าไปหาคุณแม่
คุณบิวอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับ คุณผู้หญิงเนี่ยไม่ได้หวังดีกับคุณบิวหรอกเชื่อผม
หมายความว่ายังไง
คุณผู้หญิงเนี่ย เป็นคนจ้างคนมาลักพาตัวคุณบิวไป
ไม่จริงอ่ะ
เชื่อผมนะครับ ผมไม่โกหกคุณบิวหรอก คุณผู้หญิงเป็นคนจ้างคนขับรถคนนั้นพาคุณบิวทิ้งกลางป่า
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าคุณแม่จะใจร้ายได้ขนาดเนี้ย ต่อหน้าพูดดี ที่ไหนได้ ก็เสแสร้งเล่นละคร
ท่านคงอยากได้สมบัติของคุณบิวและคุณพ่อครับ
ถ้างั้น ที่คุณพ่อเจออุบัติเหตุวันนั้น
มันเป็นความผิดของผมเองครับ ถ้าวันนั้นผมไม่ป่วย คุณท่านก็คงไม่ต้องขับรถเอง
ไม่เป็นไร นายอย่าโทษตัวเองเลยนะ นายไม่ได้เป็นคนทำนี่ เออแต่ว่าตอนเนี้ย นายว่าฉันควรทำยังไงต่อดีอะ
ผมว่าให้คุณผู้หญิงเข้าใจผิดว่าคุณบิวหายตัวไปอย่างนี้ครับดีแล้ว คุณบิวจะได้ปลอดภัยส่วนช่วงนี้เราก็เก็บหลักฐานให้เยอะที่สุด
อุ๊ยอุ๊ยคือว่าฉันหิวอ่ะ ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย แล้วก็เงินติดตัวก็ไม่มีด้วย
คุณบิวครับต่อไปนี้ผมขอเป็นคนดูแลคุณบิวเองนะครับ
ดูแล
ครับผมรู้ตัวนะครับว่าผมต้อยต่ำไม่คู่ควรที่ทำแบบนี้ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไร ยังไงวันนี้นายก็ช่วยฉันเอาไว้ ฉันไม่โกรธนายหรอก
ขอบคุณนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าเราไปจากตรงนี้ดีกว่าครับตรงนี้ไม่ปลอดภัยเชิญครับกินข้าวก่อนครับคุณบิวจะได้มีแรง
ฉันก็หิวนะ แต่ว่าฉันกินไม่ลงอ่ะ เพราะว่าฉันแค้นแม่เลี้ยงของฉันมาก
ถึงคุณบิวร้อนใจไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับอย่างที่ผมบอกอะเพราะเราไม่มีหลักฐานเอางี้ไหมครับเดี๋ยวคืนนี้เราแอบเข้าไปบ้านนั้นกันไปหาหลักฐานกันแต่ตอนนี้คุณบิวต้องทานข้าวก่อนนะครับแล้วก็พักผ่อนเยอะๆจะได้มีแรง
ขอบคุณนายมากนะ ที่เตือนสติฉันอะ
ยินดีครับ ผมว่า เดี๋ยวเราแยกกันหาตรงนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวคุณบิวไปห้องทำงาน ดูตามลิ้นชักแล้วก็ชั้นวางหนังสือเผื่อจะมีอะไรซ่อนไว้
แล้วนายล่ะ
ผมจะไปห้องโถงใหญ่ครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ตายซะเถอะแก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย คุณแอน
คิดจะทำร้ายฉันเหรอ มันไม่ง่ายหรอก
<laughs> ถึงแกจะรู้ทันน่ะ มันก็ไม่ช่วยแกรอดหรอกเว้ย เพราะตอนนี้ คุณบิวอ่ะ เขาเชื่อฉันไปแล้ว เขาเชื่อ ว่าแก เป็นคนทำร้ายคุณท่าน แล้วก็ทำร้ายคุณบิวไปแล้ว
นั่นเป็นเพราะว่าแกใส่ร้ายฉัน แกเป็นคนทำแล้วโยนความผิดมาให้ฉัน
มันไม่สำคัญหรอกว่าใครเป็นคนทำอ่ะ มันสำคัญที่ว่า คุณบิวเขาเชื่อใคร <laughs> นี่ ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ เพราะฉันกับคุณบิวเนี่ย เรากำลังจะแต่งงานกัน ส่วนแกอีก้างขวางคอ แกอย่าอยู่บนโลกนี้ต่อไปเลย
เดี๋ยว ฉันรู้ ว่าฉันหนีแกไม่พ้น แต่ก่อนที่ฉันจะตายอ่ะ ฉันขอถามแกหน่อยได้ไหม อุบัติเหตุที่คุณท่ารถคว่ำ เป็นฝีมือแกทำใช่ไหม
<laughs> ฉลาดดีนี่
แกทำแบบนั้นทำไมอ่ะ คุณท่านดีกับแกมากนะ
ก็เพราะมันกีดกันฉันจากคุณบิวไง ฉันรักคุณบิว ฉันจะแต่งงานกับคุณบิว แต่ไอ้แก่นั่นมันดูถูกฉัน มันหาว่าฉันไม่เจียมตัว ฉันเลยส่งมันไปปรโลกไง ส่วนแก แกที่เป็นที่รักของมัน ก็กำลังจะได้ตามไปเร็วๆนี้ไง
แกนี่มัน กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา คุณท่านเลี้ยงอสรพิษไว้ข้างกายจริงๆ
<laughs> แล้วไง รู้ตอนนี้สายไปแล้วเว้ย อีกหน่อย ฉันก็จะแต่งงานกับคุณบิว และฉันก็จะครอบครองทุกอย่างสมบัติทุกอย่างต้องเป็นของฉันกับคุณบิว ส่วนแก แกก็จะตกระเบียงห้องนอน เพราะอุบัติเหตุจากการต่อสู้กับฉันที่เข้ามาหาหลักฐาน <laughs> โดยที่คุณบิวเป็นพยาน
งั้นเหรอ <laughs> ทีนี้ ก็ได้ยินหมดแล้วนะบิว
เออ คุณบิว คุณบิวมาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับ
แกคิดว่าฉันกับบิวโง่เหรอ ฉันกับบิวอะสงสัยอุบัติเหตุที่คุณท่านรถคว่ำ ฉันก็เลยให้ช่างมาตรวจสอบ แล้วก็พบว่า สายเบรกโดนตัด
ฉันกับแม่แอนตกลงกันว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ และเราสองคนเนี่ยก็แกล้งทะเลาะกันเพื่อหลอกล่อให้คนร้ายตัวจริงออกมา
พวกแก ตำรวจ
ฉันเรียกตำรวจมาจับแกเองอะทีเนี้ยแกหนีไม่รอดแน่
คนเลวอย่างแกสมควรแล้วที่ไปอยู่ในคุก
เฮ้ยไม่ไม่ ไม่จริงอ่ะพวกแกรู้ได้ไงฉันวางแผนไว้อย่างดีแล้ว ฉันวางแผนตั้งแต่แกคุณบิวฉันจะครอบครองทุกอย่างไม่จริง จะไม่ติดคุกไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไม่จริงอ่ะจะไม่ติดคุกจะไม่ติดคุก ฉันจะแต่งงานฉันจะมีสมบัติกับคุณบิว จะไม่ติดคุกไม่ติดคุกไม่ติดคุกจะไม่ติดคุกนะไม่เอา จะแต่งงานกับคุณบิว